สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเฟิร์สร้าน First Moto-Touring วันนี้ผมจะมา ให้ดูวิธีการติดนะครับกล่อง HERO X ยี่สิบสาม นะครับกับแร็คข้างนะครับสำหรับคนที่ใส่แร็คท้าย ตัว สาม เอส นะครับผมเป็น Forza สามห้าศูนย์ ตัวนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าติดยังไงแข็งแรงแน่นอน สำหรับการติดตั้งนะครับ ตัวเนี้ยนะครับถ้าได้ตัว แร็คท้ายของ สาม เอส นะจะดีมากเลยเพราะของเขาเนี่ยยื่นออกมาด้านนอกเนี่ยครับวิธีการเนี่ยมันจะแข็งแรงแข็งแรงมากก็คือการเจาะเจาะของ สาม เอส ไปเลยเจาะทะลุนะครับ นะครับแปดมิลน็อตแปดมิลนะครับเจาะแปดมิลนะครับสองจุดซึ่งจะแข็งแรงมากนะครับ นี่อ่ะมาให้ดูนะเจาะเสร็จแล้วก็อ้อมข้างหลังหนึ่งจุดอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับอ้อมมานะสองข้างทำเหมือนกันนะครับผม ดูด้านบนนะครับ ส่วนไฟนะครับให้ต่อกับไฟหรี่นะครับที่อยู่ข้างในนี่ต้องเปิด U-box ขึ้นมานะครับแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ เป็นสายสี เอ่อน้ำตาลกับสายสีเขียวนะครับผมถ้าผมจำ น่าจะใช่แหละเนี่ยต่อไปเมื่อกี้ก็ลืมนะครับน่าดู นี่นะครับแข็งแรงเดี๋ยวผมยกให้ดู อ่ะนี่นะครับไม่โยกไม่คลอน นะครับ เดี๋ยวมาดูนะจะใส่กล่องให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นะครับต่อกล่องเรียบร้อยอ่าต่อสายไฟนะปิดเบาะ ดูนะครับผม ชมน่าจะเป็นอย่างนี้ อ่า สวยไหมล่ะอืม เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงครับ ท่านใดอยู่ไกลๆนะไม่รู้วิธีติดลองลองดูเอาเป็นแนวทางนะ อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับแร็คท้ายแต่ละรุ่นวิธีการติดจะไม่เหมือนกันนะครับแม้จะเป็นรถรุ่นเดียวกันก็ตาม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ